สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่สต็อกเก็บรถประเวศแล้วนะครับ ก็เตรียมจะมาดูตรวจรถทำรถให้ลูกค้านะครับ คันที่เมื่อสักครู่เห็นไปนั่นเอง คันนั้นก็คือ NAVARA นะครับ King Cab Black Edition นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา อันนี้เอาอันนี้ก่อนเบาะแคปเดี๋ยวนี้รถเขาไม่แถมเบาะแคปมาให้ ต้องซื้อมาใส่ให้ลูกค้าเองนะครับ ในส่วนของตัว NAVARA King Cab Black Edition เกียร์ธรรมดาตอนนี้ราคาก็799 ครับ ราคาเดิม 799 นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครจะซื้อช่วงนี้นะครับ ก็มีส่วนลดพิเศษให้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 120,000อันนี้กรณีจากไฟแนนซ์นะครับ ถ้าเกิดในกรณีซื้อสดก็ถอยลงไป 5,000 บาทนะครับ ก็ วันนี้เตรียมทำอะไรบ้างรถเพิ่งลงมาเลยนะ เป็นสีเทา สีเทา Stealth Grey นะครับ เดี๋ยวขอเอาเบาะแคปใส่รถไว้ให้ลูกค้าก่อน เดี๋ยวลืม ในส่วนของตัว NAVARA King Cab Black Edition นะครับ ก็ถือเป็นตัวกระบะยกสูงที่มีออปชั่นใส่มาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับใครที่ไม่เคยดู Black Edition เลยอาจจะเคยเห็นหน้าตานะครับ แล้วก็สีเนี้ยเป็นสีที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมนะครับ สีเทา มันจะมีสติกเกอร์หลาย ๆ ท่านนะครับอาจจะสังเกตรถทำไม มันเป็นสีขาวหรือเปล่านี่คือสติกเกอร์นะครับไอตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเขาเรียกว่า Wrap Protect ก็เอาไว้ป้องกัน ขี้นกตกใส่อะไรบ้างนะครับ ก็เลยจะมีการ wrap ตรงในส่วนฝากระโปรงแล้วก็ตัวหลังคามาให้ รถในสต็อกส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้กันนี่นะครับ ไม่ใช่ฝากระโปรงขาวนะบางทีดูในคลิปแล้วอาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะฝากระโปรงสีขาวหรือเปล่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสเปคไอ้เจ้าตัว NAVARA King Cab Black Edition คันขนาดนี้ก่อนดีกว่า ในส่วนของรูปร่างหน้าตาของ Black Edition นะครับ มันก็คือ NAVARA King Cab E Caliber เกียร์ธรรมดามาตกแต่งเพิ่มนะครับ โดยก็ทำเป็นกระจังหน้าดำนะครับ แล้วก็ตกแต่งพวกคิ้วสีดำที่เป็นคิ้วล้อ ซุ้มล้อขนาดใหญ่สีดำนะครับ ล้อแม็ก 18 นิ้วสีดำนะครับ แล้วก็เนี่ยไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ แล้วตระกูล Caliber ยกสูงก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์4ดวงแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าที่เป็นตระกูลรุ่น E พวกนั้นจะไม่มีไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกยังไม่มีจะมีก็ในรุ่นของตัวพวกตระกูล Pro Series ไปเลยนะครับ น่าเสียดายเนอะจริงก็ นิดนึงน่าใส่มาให้ไปเลย แล้วก็เป็นค่าสติกเกอร์นะครับตระกูลของ Black Edition นั่นก็คือสโลแกนของต้องมีการคาดสติกเกอร์ให้ แล้วก็ แปะสัญลักษณ์ Black Edition นะครับนี่ทำมาหลายเวอร์ชันแล้ว Black Edition ของเรา แล้วก็ลายนี้คือลายล่าสุดของตัว Black Edition นั่นเอง ภายในนะครับก็ในส่วนของตัวรุ่น Black Edition หรือ NAVARA เกือบทุกรุ่นเลยจะเป็นเบาะผ้ายกเว้นตระกูล Pro Series แหละที่เขาจะได้เบาะหนัง นี่ภายในหน้าตาประมาณนี้นะครับ แผงข้างเนี่ยเป็นหนัง แต่ตัวเบาะยังเป็นผ้านะครับ กลัวลูกค้านั่งและร้อน ก็เลยให้เป็นผ้ามา นี่พยายามมองโลกในแง่ดีไว้นะครับ ด้านหลังหน้าตาประมาณนี้เป็น Open Cab นะครับ เดี๋ยวลองขึ้นมาชมทางด้านบนในรถกันบ้างนะครับ กุญแจอัจฉริยะนะครับ มาพร้อมปุ่ม Push Start ก็เหมือนกับตัว Caliber ทุกรุ่นนั่นเอง เราก็กด Start รถได้เลย อากาศค่อนข้างร้อน โอเค ขออนุญาตปรับ ข้างในมีอะไรบ้าง ระบบความปลอดภัย ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ พวงมาลัยมี cruise control ตั้งความเร็วอัตโนมัติได้นะครับ ปุ่มปรับพวงมาลัยฟังก์ชัน ซึ่งหน้าจอเป็นหน้าจอสีนะครับ ดูทันสมัยเลย แล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับ ฝาถังเป็นแบบสวิตช์ไฟฟ้า มีระบบ VDC ควบคุมสถานภาพการทรงตัวมาให้ด้วย แล้วก็ตัวหน้าจอแสดงผลนะครับ ก็เป็นหน้าจอสีเลยปรับเปลี่ยนได้แบบนี้นะครับ มาพร้อมตัวกล้องรอบทิศทาง Around View Monitor นะครับ ซึ่งก็ช่วยให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น กดกล้องดูด้านหน้ารอบคันได้นะครับ มาพร้อมในส่วนของตัวระบบตรวจจับความเคลื่อนไหวก็คอยตรวจจับความเคลื่อนไหวของขณะที่เราถอยและเราเดินหน้าด้วยความเร็วไม่มากเนี่ยเผื่อมีเด็กเล็กหมาแมวเดินผ่านก็ให้ความปลอดภัย มี Air Auto ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะครับ ก็ได้ในเรื่องของตัวความเย็นแตกต่างกันชอบไม่เหมือนกันก็สามารถแยกได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องเก็บของด้านข้างหน้าตาประมาณนี้ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับเครื่องยนต์ของตัว NAVARA ที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ Caliber YS23 เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 163 แรงม้านะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยว ซึ่งในเรื่องของสมรรถนะเนี่ยเมื่อใช้งานควบคู่กับเกียร์ธรรมดาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะตอบสนองดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดไปซื้อรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้เขาจะใส่เป็นเทอร์โบคู่ 190 แรงม้ามาให้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลือกเพราะไงจริงๆแล้วเกียร์ manual ไงขับมันขับสนุกอยู่แล้ว แล้วก็ให้อัตราเร่งแรงบิดมาสูงอยู่แล้วตั้งแต่รอบต่ำๆที่เรา change เกียร์เองนะครับแล้วก็สำหรับช่วงนี้นะครับราคา 799 นะครับก็เลยเหลือ 679 นะครับลดไป120,000นั่นเองแถมฟรีประกันภัยนะครับใส่ liner ติดฟิล์มให้พร้อมใช้งานเลย แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าเก่านิสสันนะครับสำหรับซื้อรถพวกนี้ก็จะเพิ่มอีก 10,000 บาทส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับนอกจากตระกูล Pro Series จะลดให้เยอะนิดหนึ่งนะครับทำไมช่วงนี้มีการลดราคารถเยอะเหลือเกินนะครับมันมีอะไรจะเปลี่ยนโฉมหรือเปล่านะครับเบื้องต้นที่เล่าให้ฟังเท่าที่ทราบข้อมูลมานะครับปัจจุบันแล้วเนี่ยในส่วนของตัวตามกฎหมายแล้วเครื่องยนต์ดีเซลที่ผลิตในบ้านเราต้องเป็นเครื่องยนต์ยูโร 5 แล้วนะครับมาตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนเมษาที่ผ่านมาเพราะนั้นเนี่ยปัจจุบันรถที่อยู่ในสต็อกเรายังคงเป็นยูโร 4 อยู่เพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องเตรียมตัวระบายสินค้าออกเพื่อที่จะรองรับยูโร 5 นะครับยูโร 5 ก็เอาตรงเลยราคาขึ้นแน่นอนเพราะว่ายูโร 5 มันจะมีระบบ DPF ที่ต้องช่วยหมุนเวียนไอเสียมาใช้งานใหม่นะครับกรองไอเสียไอตัวเขม่าเนี่ยมา ซึ่งถามว่ามันดีต่อโลกนะครับ รักโลกเป็นมลพิษต่อโลกน้อยลงนะครับ แต่ว่าเอาจริงคนที่ใช้รถที่เป็นเขม่าดีเซลก็ต้องมีการทำความสะอาดดูแลมากขึ้นนั่นเอง ก็มันก็ต้องมีสิ่งที่แลกมานะครับ แล้วก็การปรับโฉมผมว่าน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีภายในมีการปรับบ้างนะครับ แล้วก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ถ้าเกิดลูกค้าอยากหารถใช้งาน ไม่ได้ซีเรียสว่ามันก็ไม่ได้โฉมใหม่ไม่ได้มีการเป็น all new อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เดิมเพิ่มเติมแค่ Euro 5 ถ้าไม่ซีเรียสซื้อตอนนี้ก็ได้ลดราคาดี ซึ่งเหลือไม่เยอะแล้วครับตระกูลPro 2เนี่ยผมว่าหมดแล้ว Pro 4ยังเหลือบ้าง แล้วก็ในส่วนของตัวพวก NAVARA รุ่นตัวเตี้ยเนี่ยแทบจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้ว เพราะนั้นเนี่ยช่วงนี้ครับอย่ารอช้าเพราะถ้าเกิดหมดแล้วเนี่ยในช่วงสัก 3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยพอ Euro 5 ออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะหาซื้อราคาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ฝากเอาไว้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมขายกระบะค่อนข้างเยอะอย่างคันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมส่งมอบลูกค้าเหมือนกัน ก็เดี๋ยวก็ช่วงนี้อาจจะเห็นรีวิวกระบะเยอะนิดนึงเพราะว่าลูกค้าสั่งจองเข้ามาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ